เรามาทำความรู้จัก Off-Road Truck Trial ซี ซี ซึ่งเป็นการแข่งขันทางเรียบแบบ Extreme Sub Hardware เก่าของทหารโดยเฉพาะซีรีส์นี้ มีคลาสสำหรับทุกอย่างตั้งแต่ Unimog ไปจนถึงยุโรปและแน่นอนแม้แต่ TATRA ที แปดหนึ่งสาม ซึ่งเป็นยานยนต์ แปด เอ็กซ์ แปด สำหรับงานหนักพร้อมระบบบังคับเลี้ยวสี่ล้อและรถรุ่นต่างๆ ตั้งแต่ปืนใหญ่ไปจนถึงรถดับเพลิงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที แปดหนึ่ง สาม ได้รับการจัดแสดงในวิดีโออันน่าตื่นตาตื่นใจของงาน Truck Trial ซึ่งอัปโหลดขึ้นบน Facebook โดยเป็นภาพการเยือนสเตรสพาเรสเคมทางตอนเหนือของสาธารณรัฐเช็กในเดือนมิถุนายน สองพันสิบแปด ของซีรีส์นี้ในวิดีโอนั้นเราจะเห็น ที แปดหนึ่งสาม กำลังวิ่งขึ้นและลง ซึ่งเว็บไซต์ของซีรีส์นี้เรียกว่า ภูมิประเทศที่ยากลำบากผิด ซึ่งบางครั้งก็เป็นภูมิประเทศเทียม ประกอบด้วยทุกอย่างตั้งแต่ทางข้ามคูน้ำไปจนถึงทางขึ้นและลงเขาที่ลาดเอียงแม้ว่ากิจกรรมเหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเนื่องจากมีโครงสร้างคะแนนอยู่แล้ว แต่การแสวงหาชัยชนะนั้นเป็นเพียงการหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง เพื่อไปให้ถึงจุดหมาย B ในตอนแรกเท่านั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำเพื่อชัยชนะได้ บางครั้งผู้คนก็อยากรู้ว่าการไปถึงเส้นชัยเป็นไปได้หรือไม่